ดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 8 กองทัพชาวไซย่าของเบจิต้าและข้อสงสัยว่าเบจิต้านั้นจะเป็นผู้นำที่ดีได้จริงหรือเปล่าดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 8 นะครับก็เหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกเบจิต้านั้นนะครับก็มาที่ดาวซาราดะแล้ว และพวกเขานั้นกำลังรวมคนก็คือรวมพวกโบรลี่และภารกิจของพวกเขาต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันเลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับว่าหากใครนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลย รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 8 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับ โดยในตอนนี้พวกของบลูมานั้นได้ขอร้องให้เกลนะครับช่วยนำทางให้พวกเขานั้นไปในสถานที่ที่พวกเขานั้นต้องไปหน่อยนะครับ ซึ่งเกลก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนขี้อายเธอนั้นนะครับพยายามผลักดันตนเองจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็รวบรวมความกล้าแล้วก็จะนำทางนะครับให้กับพวกบลูมาต่อจากนี้ และดูเหมือนว่าจิไรนะครับที่เห็นว่าเกลนั้นเนี่ยประสานสายตากับโบรลี่ก่อนหน้านี้ก็งอนในตัวของโบรลี่มากๆเลยโบรลี่นะครับก็พยายามง้อทุกวิถีทางนะครับแต่ก็นั่นแหละครับการที่ผู้หญิงงอนเรานั้นเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นนรกของผู้ชายมากๆโบรลี่นะครับก็พยายามง้อต่อไป และในท้ายที่สุดนะครับก็ไปถึงเมืองนะครับของดาวซาราดะแล้ว แต่เมื่อเกลนะครับได้คุยกับโบรลี่นะครับดูเหมือนว่าเกลนั้นจะเขินในตัวของโบรลี่มากๆเลยนะครับส่วนจีไลนั้นก็ยิ่งโกรธยิ่งงอนไปใหญ่เลย เพราะเธอสัมผัสได้แหละครับว่า 2 คนนี้เนี่ยอาจจะมี something บางอย่างก็เป็นไปได้ และหลังจากนั้นนะครับพวกโบรลี่นั้นก็กำลังเพลิดเพลินนะครับกับเมืองของดาวซาราดะแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับถูกขาใหญ่แถวนั้นพูดจาเพื่อจะเอาเรื่องโบรลี่นี่ไอ้เบื้อคิดว่าแกนั้นเนี่ยเจ๋งมากเลยหรือไงฮะถึงมาโชว์กล้ามเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนั้น แต่เจ๊บลูมาของเรานั้นรีบมาขวางเอาไว้นะครับก่อนที่โบรลี่นั้นจะโกรธแล้วก็ตบใส่เจ้าพวกนั้น ไอ้พวกบ้าเอ้ยไปเลยนะ อย่ามายุ่งอะไรกับพวกฉันจงไปเดี๋ยวนี้ซึ่งพวกผู้ชายนั้นนะครับต่างกลัวในตัวของบลูมาเหลือเกินนะครับก็เลยวิ่งหนีกันไปหมดเลย ซึ่งจีไรก็ชื่นชมนะครับในความยอดเยี่ยมของบลูมาส่วนบลูมาก็พูดแหละว่าไอ้พวกเด็กเปรตแบบนี้เนี่ยมันก็มีเหมือนกันหมดทุกจักรวาลแหละนะ แต่ว่าเจ้าพวกนั้นก็พูดถูกนะโบรลี่นายไม่ควรเดินโทงเทงแบบนั้นไม่ใส่เสื้อผ้าอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้อันนี้นายละกันเป็นสุดยอดเทคโนโลยีสมบูรณ์แบบของแคปซูลคอร์ปอเรชั่นของฉันน่ะซึ่งหลังจากนั้นอุปกรณ์นี้ถูกติดตั้งในตัวของโบรลี่นะครับและกลับกลายเป็นชุดใหม่ของโบรลี่เท่มากๆเลย ซึ่งจีไรที่เห็นชุดของโบรลี่ทำให้โบรลี่นั้นโคตรหล่อเท่เลยนะครับเธอนั้นก็ชมแหละว่าชุดนี้เนี่ยหล่อเข้ากับนายดีนะโบรลี่นั้นก็เขินนะครับที่จีไรชมในตัวของตนเองและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทรังกับโกเทนที่ในตอนนี้นะครับถูกไล่ออกจากดาวท่านบิลแล้วนะครับไปอยู่ที่ดาวอื่นอย่างดาวคลิปโดยวิสนั้นนะครับดูเหมือนว่ากำลังจะฝึกสอนนะครับให้กับทั้งสองคน โดยวิสนั้นนะครับได้ฉายภาพในอดีตก่อนหน้านี้เพื่อทำการวิเคราะห์โดยเห็นว่าทรังกับโกเทนนั้นได้กลายเป็นโกเทนคูดทางด้านทรังกับโกเทนเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพูดขึ้นมา เจ๋งใช่ไหมล่ะวิสพวกเรานั้นน่ะนี่ไงพวกเราจะเริ่มฝึกแล้วใช่ไหมถ้าแบบนั้นจะฟิวชั่นแล้วนะแต่วิสนั้นได้หัวเราะขึ้นมาเฮ้อผมต้องห้ามคุณทั้งสองคนห้ามฟิวชั่นเป็นอันขาดเลยนะครับถ้าจะฝึกฝนกับผมให้ผมอธิบายก่อนเป็นลำดับแรกแล้วกันเนาะเป้าหมายส่วนแรกเลยนั้นผมต้องการฝึกอบรมให้พวกคุณนั้นไปถึงระดับสูงสุดของโกเทนคุดให้ได้หรืออย่างน้อยๆก็ให้ไปให้มันสูงที่สุดเลยใกล้เคียงกับศักยภาพที่สูงสุดของคุณแล้วก็จะมี3ขั้นตอนขั้นตอนแรกพวกคุณนั้นจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันกับร่างกายของคุณให้ได้เสียก่อนนะเด็กๆหรือถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆคุณนั้นจะต้องสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีในตัวของคุณได้เพียงแค่ในครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นด้วยการสัมผัสทางกายภาพหรือไม่ก็ตามทีในการทำครั้งนี้จะต้องเผชิญหน้ากับความอ่อนแออารมณ์และปีศาจในตัวของคุณที่มันนั้นจะคอยกัดกินในตัวของคุณด้วยโอเคครับเด็กๆแบบนี้เรามาเริ่มต้นแบบฝึกหัดแรกกันก่อนเลยลูกบอลพลาสติกอยู่ตรงกลางอุปกรณ์นี้และมีแสงที่ปรากฏเป็นสีแดงหรือสีเขียวอยู่ด้านบนด้วยเมื่อด้านหนึ่งด้านใดของอุปกรณ์นี้ถูกโจมตีเนี่ยเกิดขึ้นไฟสีแดงก็จะปรากฏขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากโดนโจมตีพร้อมกันทั้งสองด้านจะปรากฏขึ้นเป็นสีเขียวง่ายๆเลยแบบทดสอบนี้ต้องการให้พวกคุณทั้งสองคนนั้นต้องโฟกัสในการต่อยให้พร้อมกันให้เกิดเป็นไฟสีเขียวเกิดขึ้นและหลังจากนั้นจะต้องเป็นการโจมตีในระดับที่มันเท่ากันมากๆและแรงพอทำให้ลูกบอลที่อยู่ตรงกลางนั้นระเบิดหลังจากนั้นวิสนะครับก็เสกอุปกรณ์ขึ้นมานะครับแล้วก็บอกให้ทรังกับโกเทนนั้นทดลองดูนะครับว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งเบจิต้าดูเหมือนว่าเบจิต้าในตอนนี้กำลังสั่งการบางอย่างขอให้ทุกคนนั้นจงตั้งใจการฝึกนี้ให้ดีเลยละกันจำไว้ว่าพวกนายนั้นอยู่หน่วยที่5และระดับพลเอก3คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาการและหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับเบจิต้านั้นจะสามารถคุมกองทัพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการแนะนำตนนะครับคนแรกพลเอกรูบาบุรุษผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดบนโลกใบนี้คนต่อไปพลเอกเลลิกนักวางแผนผู้มากประสบการณ์และเป็นนักรบผู้กล้าหาญบุรุษผู้ได้รับชัยชนะในการต่อสู้โดยที่ไม่ต้องระดมกองทหารในการช่วยเหลือและคนสุดท้ายพลเอกเฟเนลสุดยอดนักสู้ซึ่งสามารถจัดการพวกลักลอบของเถื่อนไปได้ถึง182ขบวนเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยนะครับผ่านไป2วันนะครับจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เบจิต้าไปทำอะไรกันทำไมถึงสามารถควบคุมกองทัพได้แต่จริงๆก็ไม่น่าแปลกใจหรอกพลังระดับเบจิต้านั้นนะครับก็ไม่น่าจะยากนะสำหรับเรื่องนี้หลังจากนั้นเราจะเห็นกองกำลังนะครับที่เบจิต้าสามารถรวบรวมมาได้และเบจิต้านั้นก็ได้พูดขึ้นมาเอาล่ะจะต้องแบ่งเป็น4กลุ่มเป็น4กลุ่มผสมและพวกนายนั้นจะต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาการของหนึ่งในพลเอกหรือแม้กระทั่งตัวฉันเหล่าทหารกล้านั้นได้พูดขึ้นมาได้ครับท่านเบจิต้าเบจิต้าจึงพูดกลับไปไม่ได้ยินอะไรเลยเว้ยพูดให้มันดังฟังชัดหน่อยสิฉันคือผู้นำของพวกแกนะครับผมท่านเบจิต้า เบจิต้านะครับได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกชอบใจรู้สึกสนุกเหลือเกินกับตอนนี้ของฉันส่วนเบจิต้ามองไปที่คาลิฟูล่านะครับแล้วบอกให้คาลิฟูล่านั้นทำตัวให้ดีๆหน่อยและให้ไปรวมกลุ่มนะครับอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาการนะครับของพลเอกลูบาซะแต่คาลิฟูล่านั้นทำการปฏิเสธอะไรนะฉันคิดว่าฉันจะได้เลือกกลุ่มของฉันเองมากกว่านะเบจิต้าเห็นแบบนั้นจึงพุ่งเข้ามานะครับด้วยความโกรธเกรี้ยวและก็พูดไปไอเด็กเปรตอย่าเถียงสิโดยพลเอกลูบานั้นได้พูดเตือนเบจิต้าท่านเบจิต้าครับใจเย็นๆก่อนว่าแต่ว่าท่านนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะใช้ร่างนั้นนะในตอนนี้เบจิต้าได้ยินแบบนั้นและพูดตอบกลับแกพูดอะไรกับฉันนะใครอนุญาตให้แกเรียกชื่อของฉันเหล่าทหารกล้านะครับเมื่อเห็นว่าเบจิต้านั้นขึ้นเสียงใส่พลเอกนะครับก็มีการพูดซุบซิบกันว่าสองคนนั้นจะทะเลาะกันแล้วก็สู้หรือเปล่านะครับและเบจิต้านั้นทำไมอ่านกล้าขนาดนั้นถึงได้ด่าพลเอกนะครับเบจิต้านั้นแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ส่วนพลเอกคนอื่นนั้นก็ได้พูดแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยกองทัพนั้นขาดความเคารพกันอย่างมากพฤติกรรมของเบจิต้าในตอนนี้ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็มองว่าอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ในอนาคตส่วนพลเอกนั้นนะครับก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขานั้นจะจัดการปัญหานี้เองนอกจากตัวของกษัตริย์แล้วนะครับก็ยังมีทุกคนในตอนนี้ยังสงสัยในความสามารถของเบจิต้าว่าจะสามารถนะครับคุมกองทัพได้จริงหรือเปล่าซึ่งเบจิต้าได้ยินแบบนั้นนะครับก็ช็อกพอควรเลยนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าผู้คนในตอนนี้กำลังจ้องมองในตัวของเขาด้วยความสงสัยและเหล่าพลเอกนั้นนะครับก็ตั้งท่าดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะก่อการกบฏกับเบจิต้าพวกเขานั้นจะลุกขึ้นสู้กับเบจิต้านะครับส่วนคาเบะกับเคลนั้นพยายามเตือนให้ทุกคนนั้นใจเย็นๆก่อนเบจิต้าเห็นแบบนั้นนะครับโกรธมากๆเลยแล้วก็ด่าพวกคาเบะแหละครับว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาโกรธนะครับแล้วก็ชาร์จพลังเป็นร่าง super ไซย่าบลูของตนเองและได้พูดขึ้นมาฉันคือเจ้าชายเบจิต้าพวกแกนั้นเข้ามาให้หมดเลยก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 8 คุ้มค่าสมการรอคอยเดือดหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเรียกได้ว่าในตอนนี้เบจิต้านั้นนะครับกำลังจะโดนยำส้นตีนแล้วแต่ไม่รู้นะไอ้พวกที่ยำเบจิต้านั้นจะถูกเบจิต้ายำกลับหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับก็เลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงแล้วก็นะครับอันนี้เป็น fan-made นะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยและคลิปนะครับจะอัพทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์นะครับทุกคนสามารถรับชมได้ในช่วงเย็นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ